ก่อนเห็นตัวเป็นๆ
อีแก้วปิ่งกา ขายวัดมาวัง
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสจ้า
ได้กินแล้วจะต้องทึง
แองจี้มาแล้วเสียงหน่อยแล้
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งใจ ใครว่า
ว
ผู้คนล้นลาม
เฮ้ย
ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย
เฮ้ย
เจนิดน้องอีเดอาลูกขับมาลาน้องจ่าพี่จ่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมั้งช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ สวัสดีค่ะ จี้ไป
โชว์หน่อยเร็ว ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเพลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอกเฮ้ย
อีแก้ว ปิงกาย ขายดิบขายดี คือแล้วเถอะตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิซื้อไม่ซื้อไม่นี่แกเลี้ยงซื้อไม่ไทยมาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่แกบ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมาช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่ เหนื่อยแล้ว
ขอบคุณทางร้านนาวาติดลมด้วยนะครับ
ยอมค่ะ
ที่เป็นเอาทีมงานศรรามน้ำเพชรมาแสดง
มา
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนคลับทีมงานศรรามน้ำเพชรและศิลปินในทีมงานทุกท่านนะครับ
พี่เกียร์โยก อีแก้ว ปิงกา ขายเนี่ยขายดี คือแล้วจอดตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง พี่โยกเลย อีแก้วมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิซื้อไม่ซื้อไม่นี่แกเลี้ยงซื้อมาไทยมาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่แกบ้านเนื้อมันอร่อย ไป ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อยอุดหนุนแก้วหน่อยมาช่วยซื้อไก่หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
โอ้โหนี่ลองไปอีกแล้วเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ